เช็คคุณภาพของเมล็ดถั่วที่จะส่งในรอบวันพฤหัสก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงบนกระบะเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ประมาณ 100 ชั่วโมงทุกคนเนี่ยต้นมันอาจจะเล็กหน่อย นะครับ ซึ่งทางซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็น 110 ชั่วโมงนะครับ อัตราการงอกจะได้ประมาณ1ต่อ10 อันนี้มันไม่ถึงนะ แต่เนี้ยผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ เพราะอะไรผมมาไม่ทันทีมงานที่ล้างถั่วงอก 110 ชั่วโมง ผมเลยเอาตัวนี้มารีวิว ซึ่ง ต้องบอกก่อนในวิดีโอเนี่ยเหมือนจะไม่มีปัญหานะทุกคนเห็นไหมเหลืองสวยนะครับ แต่ตอนที่มันเป็น 110 ชั่วโมงเนี่ย นะครับ เมล็ดที่ผมมีเนี่ยมันจะเกิดปัญหานี้ เนี่ยเป็นเชื้อรานิดหน่อยนะครับ แต่มันไม่ได้ทำให้ล้างไม่ได้นะฮะมันล้างได้ทุกคน ผิวเชื้อราเนี่ยมันจะเป็นที่ด้านบน พอเราล้วงกลางถึงล่างเนี่ยทั้งกระบะเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมไปล้วงให้ดูเห็นไหม วิธีการแก้คือให้น้ำมันเยอะๆหน่อยอย่าให้น้ำร้อนนะฮะเนี่ยปกติเห็นไหมครับ ถ้ามันเน่าเนี่ย ด้านบนผมติดมือขึ้นมาแล้วนะทุกคน เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมอ่ะเราเร่งตรงกลางไปถึงล่างกันเห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีเน่าเลย ถ้าเน่าเนี่ยมันมีปัญหาติดมือผมขึ้นมาแล้ว นะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมฮะ ทำไมถึงมั่นใจว่าอันนี้มันใช้งานได้เพราะอะไร มันมีบางยี่ห้อที่อยู่ในมือผมแล้วมันปลูกแล้วเน่า มากกว่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยไปดูวิดีโอเก่าๆนะฮะอาการจะเป็นอย่างนั้นเลยหยิบขึ้นมาเนี่ยเน่าติดมือล้างไม่ได้ แต่เนี่ยเห็นไหมทุกคนปกติเนี่ย ไม่มีเน่าเลยนะครับ ใครอยากจะทำงานง่ายเนี่ยนะทุกคนแต่ไม่ซีเรียสเรื่องอัตราการงอกนะอาจจะได้ที่ประมาณ1ต่อ8เนี่ย96ชั่วโมงเนี่ยทำได้เลยนะครับมันได้อยู่ประมาณ1ต่อ 8.5 ก็ไปนั่งคำนวณเรื่องต้นทุนการผลิตดีๆว่าถ้ามันมีกำไรคุณล้างจังหวะนี้เลยก็ได้เนี่ยไม่มีเน่าเลยนะเห็นไหมผมล้วงขึ้นมาเนี่ยปกติเห็นไหมครับ ข้างหลังคือถั่วงอกที่ล้างแล้วนะฮะอันเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้มันจะเป็นถั่วงอก110ชั่วโมง นี่อันนี้ นะครับ อยู่ซ้ายมือเนี่ย มันมีปัญหาแค่ผิวด้านบนที่มันจะเป็น ลาอย่างนี้ นิดหน่อยอย่างเงี้ยฮะ ที่เหลือเหมือนกระบะอันนี้ที่ผมล้วงให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ทุกคนดูเห็นไหม เนี่ย ไม่มีเน่าเลยนะมันก็มีปัญหาแค่นิดหน่อยเนี่ยที่ผมหยิบมาเมื่อกี้ด้านบนเนี่ยแค่นั้นเอง คนที่ทำถั่วงอกอยู่แล้วเนี่ยรู้นะฮะว่าจะต้องแก้ยังไง เห็นไหมครับเนี่ยไม่มีเน่าเลยอันนี้ผมล้วงมาอีกกระบะหนึ่งนะที่ลูกน้องเขาเทใส่ ถังล้างไปแล้วอันนี้ผมล้วงเอามาใส่ฝาชีเพื่อให้ทุกคนได้ดูกัน รีวิวเทียบกันอันเนี้ย110ชั่วโมงเห็นไหมอันเนี้ยมันอยู่ประมาณ96ต้นต่างแค่นิดเดียว นะครับ ประมาณนี้โอเค ถ้ามันเน่าจนล้างไม่ได้เนี่ยนะครับ ผมเจ๊งก่อนพวกท่านอีกไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ยอมให้ โรงงานผมถั่วงอกเน่าจนล้างไม่ได้เพราะอะไรมันขาดทุนลูกน้องเหนื่อยนะครับ ทำยังไงให้มันขายได้ทั้งปีอ่ะนั่นแหละประเด็น เห็นไหมเนี่ยไม่มีเน่าเลยนะ ประมาณนี้ฮะ